สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงพ่อทิม วันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆรูปถ่ายหลวงพ่อกวย ชุตินฺธโรวัดโคสิตราม รูปถ่ายนั่งกระดานสามแผ่นปีหกสองนะครับเป็นรูปถ่ายที่พี่ๆเพื่อนๆนะครับอยากให้ผมทำแล้วก็ส่งมาทางไลน์นะครับส่งมาทางเฟซแล้วก็ทาง เพจนะครับอันนี้ก็มีเวลาก็มาทำให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็อยากให้ศิษย์รุ่นยศิษย์รุ่นหลังนะครับได้รู้ว่ารูปถ่ายเก๊แท้ดูกันยังไงพี่ๆท่านใดที่ชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube รองบารมีหมูทิมวันนี้ก็มาเคล็ดลับดีๆนะครับนี่เลยให้สังเกตตรงนี้ อ่ะเรามาศึกษาพร้อมกันนะครับเรามาศึกษาพร้อมกัน พี่ๆท่านใดที่ศึกษาอยู่นะครับให้ควรดูนะครับให้สังเกตว่ารูปถ่ายที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้ ตอนนี้นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับสังเกตนะครับคือการเลี่ยมเนี่ยผมไม่ขอเคสนะว่าจะต้องเลี่ยมแบบไหน ตัวที่จุดจ่ายตังค์ที่สุดคืออะไรเราดูกันแค่นั้นพอนะครับนี่เลยให้สังเกตตรงที่แววตาหลวงพ่อนะครับเดี๋ยวผมจะวงให้ได้เห็นกันนะแววตาสังกติแล้วก็จีวร ซอกแขน หรือจะเป็นกระดานทำไมถึงเรียกกระดานสามแผ่นก็คือกระดานแบบนี้นะครับข้างหลัง จะเป็นไม้กระดานที่หลวงพ่อนั่งนะครับสมาธิขัดสมาธิเห็นไหมครับหรือเพชรนะครับแล้วก็ให้สังเกตตรงที่ตรงดำๆเนี่ยนะครับตรงใต้ฐานเนี่ยตรงกระดานตรงนี้นะครับ จะเป็นลายน้ำยังไงให้สังเกตตามที่ผมบอกนะครับแล้วก็เอาไปดูนะครับแล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้แชร์ได้เลยนะครับผมไม่มีลิขสิทธิ์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับแค่เรียนรู้กับผมง่ายๆนะครับใช้เวลาไม่เกินสามนาที พี่ๆเพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าจุดแท้จุดเก๊ดูยังไงนะครับนี่เลยให้สังเกตตรงที่แววตาเลยนะง่ายๆนะครับดูตามกล้องนะครับ อ่านี่ครับแววตาจะเป็นต้องแบบนี้ อ่าเห็นไหมครับจะต้องแววตาแววตาแบบนี้ ลายน้ำจะต้องวิ่งเฉียงเห็นไหมครับเฉียงลง นี่เลย และเฉียงลงยังไงเฉียงลงแบบนี้ครับนี่นี่ นี่แล้วดูตรงสังกตินะสังกติปุ๊บแล้วก็จีวรนะให้ดูตรงจีวร นี่ครับตรงจีวร เห็นไหมครับ อ่าจีวรจะมีเม็ดสีเห็นไหมครับเป็นเม็ดสีแล้วก็หันลงมาข้างล่างเห็นครับเฉียงแบบนี้ ตรงมือขัดสมาธิเพชรหรือจะเป็นมือสมาธิเห็นครับเนี่ยจะเป็นลายน้ำแบบนี้เลย เห็นไหมครับ และให้สังเกตตรงที่กระดานตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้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 ดูนะครับที่ผมบอกตรงนี้ นะครับจะเป็นเม็ดสีแบบนี้เลย ง่ายๆเห็นไหมครับ อ่า เป็นเม็ดสีนะครับ แดงเขียวส้มนะครับแล้วก็ที่ผมบอกว่าให้ดูตรงกระดานเห็นครับนี่กระดานตรงนี้ ให้สังเกตตรงที่กระดานนะครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่เลย และจุดจ่ายตังค์อีกหนึ่งที่นะครับที่เพื่อนจะต้องควรรู้นะครับง่ายๆเลย อ่าข้างหลังเลยให้สังเกตเลยนะครับไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งจะต้องมีเม็ดสีข้างหนึ่งนะครับนี่เม็ดสีอยู่ข้างนี้ของผม นะครับนี่มีเสียบนี้ อ่า ง่ายๆครับมีเสียบนี้เลย
ส่วน
ยันดวงนะครับยันดวงก็ให้สังเกตเลยนะครับส่วนตัวผมผมไม่ค่อยไม่ค่อยเคสยันดวงถ้ารูปถ่ายแท้เนี่ย จากที่ผมบอกแล้วเนี่ย ยันดวงก็คือแท้นะครับแต่ถ้าให้สังเกตยังไงนะครับมาดูดู ดูเห็นไหมครับ นี่เลย ผมไม่ค่อยได้เคสกับกับยันตรงนี้นะผมเคสแค่ส่วนตัวผมนะนี่คือในความรู้สึกของผมนะผมเคสแค่รูปถ่ายว่า ชัดเจนด้านตาเอาตาอ่าจีวรแล้วก็โดยรวมทุกอย่าง นะครับแล้วก็ยันปั๊มข้างหลังเนี่ยผมไม่ค่อยได้เคสเท่าไหร่ผมเคสแค่ตามที่ผมบอกหนึ่งที่ สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่แค่นั้นเองที่ผมบอกนะครับถ้าชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในคลิปหน้าผมมีอะไรให้ก็จะมาทำให้อีกนะครับก็พี่ๆท่านใดที่ชอบใจคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับช่อง YouTube ผมรองบารมีหนูทีม เอฟ ซี วันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้
สวัสดี
ครับ